อยู่น้ำกันสองตัว
มันบุกลุกวอด
ใส่ครับ ใส่ครับ
นั่น เห็นหัวอยู่เมื่อกี้มันตึงเลยกันนะ
เบิ่งด้วยกันนะเบิ่ง
ใส่ละตัวมัน
เนี่ย
อืม
เขารู้เหรอ
โอ้คุณตัวนึงที่ไต่ฟอนตัวนี้
ได้แล้ว
เอา
ร้องโตเลย
ได้มันสิกัดกัน
วิธีฟัง
อืมฮึฮึอืมอืม
เฮ้ยได้สองตัวแล้ว
อืม
ต้องตัวเฮียเลยบักเศรษฐี
รุดมือรุดมือ
เอ้ยปลาแม่ตัวนี้อ้วนเลย
อืม
อีกตัวผู้
ไปให้ตัวฮึใครไม่ตัวดิ
อืม
ไปตัวแม่ลงไปเห็ดไข่เนาะ
นี่ไม่ใครไหม
อืม
นี่ดินี่ดิ
เออมามีหัวไข่
เด็กตัว
เอาตัวแม่ลงไปไปเห็ดไข่เนาะ
ใส่ครับเมืองไทยเมืองไทยป่าด้วยครับ
นี่ครับไข่ป่า
อ
ตัวผู้หรือตัวแม่วะ
ืม
แล้ววันนี้เราก็จะหากิน
เออนี่ตัวแม่เอาตัวแม่ลงไปฝ่อไข่
โมเมนตัวแม่ได้น่ะ
ตัวเบิ่งไข่
มันตัวผู้ทั้งสอง
ตัวผู้ทั้งสองเลยครับ
เนี่ย
มันจีพึ่งด้วยกันตีลูกพี่
หางแหวง
อ่ะ ขอเบิ้งนะครับ ขอชมนะ
สองตัวครับบ่อเดียวกันนะครับมันมันมาบุกลูกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้สิกัด ตัวนี้บุกลูกขวดน้ำไผ่อ่ะ
หาของไม่นานเด้อเด็ก
แป๊กแป๊ก
แป๊กเอาขวดมาใส่เอาแล้วครับ เจอสองวอร์ดแล้วครับฝนตกเมื่อคืนนี่ครับปลากะจี
ใครวะ.